สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูมินทร์จังหวัดน่านครับซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญ ของชาวน่านและชาวล้านนานะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปกราบนมัสการนะครับ วัดภูมินทร์นะครับไปในพระอุโบสถแล้วก็ดูจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ดูความวิจิตรงดงาม นะครับ
วัดภูมินทร์ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองน่านนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเวียงอำเภอเมือง จังหวัดน่านนะครับเดิมมีชื่อว่าวัดพรหมินทร์นะครับตามตั้งตามชื่อของเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์นะครับในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ ความสวยงามความแปลกของวัดภูมินทร์ก็คือนะครับเป็นวัด เพียงวัดเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับที่สร้างทรงจตุรมุขนะครับ ดูแล้วคล้ายกับอยู่บนหลังพญานาคขนาดใหญ่สองตัวนะครับ อาคารเป็นทั้งพระอุโบสถและพระวิหาร และเจดีย์พระประธานใจกลางพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่สี่องค์ หันออกด้านประตูทั้งสี่ทิศนะครับ จุดเด่นของวัดภูมินทร์อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับภาพจิตรกรรมฝาผนัง หรือว่ารูปแต้ม นะครับตามภาษาล้านนานะครับซึ่งแสดงถึงเรื่องราวชาดก วิถีชีวิตและตำนานพื้นบ้านของชาวน่านในอดีต ภาพที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือภาพจิตรกรรมปู่ม่านย่าม่านหรือว่า ภาพกระซิบรักนะครับผลงานของหนานบัวผันจิตรกรพื้นถิ่นเชื้อสายไทยลื้อจิตรกรรมปู่ม่านย่าม่านนะครับเป็นภาพของชายหญิงคู่หนึ่งโดยฝ่ายชายใช้มือข้างหนึ่งจับไหล่ของหญิงสาวแล้วใช้มืออีกข้างป้องปากคล้ายกระซิบกระซาบที่ข้างหูครับ ด้วยสายตาที่มีแววกลุ้มกิ่มภาพนี้จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งด้านองค์ประกอบและอารมณ์ นะ และก็เป็นอีกหนึ่งจุด ที่น่าสนใจของวัดภูมินทร์นอกจากนี้ก็ยังมีภาพที่น่าสนใจนะครับ เช่นภาพโมนาลิซาเมืองน่านนะครับซึ่งเป็นภาพ สาวงามเมืองน่านชื่อว่านางศรีไวยกำลังยกมือเกล้าผมมวยและตกแต่งมวยผมด้วยดอกไม้ เปลือยอกมีเพียงผ้าพาดคอปล่อยชายไปด้านหลัง รวมไปถึงภาพอื่นที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะการแต่งกายที่หญิงมักจะสวมผ้าสิ้นน้ำไหลลักษณะการดำเนินชีวิตภูมิปัญญาในอดีตอย่างการทอผ้า ด้วยกี่ทอมือหรือการติดต่อซื้อขายกับชาวต่างชาตินะครับ
สำหรับ ประวัติวัดภูมินทร์ นะครับเดิมชื่อวัดพรหมมินทร์เป็นวัดหลวงถูกสร้างโดย เจ้าเจตบุตรพรหมมินทร์ซึ่งครองนครน่านเมื่อปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรครองกรุงศรีอยุธยา จิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารวัดภูมินทร์เขียนเรื่องพุทธประวัติและคันธกุมารชาดก จัดเป็นศิลปะที่มีคุณค่า และความงดงามแห่งหนึ่งของชาวล้านนาไทยซึ่งมีลักษณะและแบบอย่างทางศิลปะที่แตกต่าง ไปจากศิลปะสกุลช้างล้านนากลุ่มอื่น ควรจัดเป็นสกุลช่างเมืองน่านอีกสกุลหนึ่งของล้านนาและจัดเป็นศิลปะ ล้านนาตอนปลายที่มีอายุใน พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า และทางกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวิหารวัดภูมินทร์เป็น โบราณสถานแห่งชาติ โดยประกาศกำหนดเขตในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบสาม ตอนที่ สิบ ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม